จังหวัดฉะเชิงเทราจัดพิธีรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี นายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณศูนย์การเรียนรู้เมืองฉะเชิงเทราเพื่อมอบให้สถานศึกษาในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นการปลูกฝังค่านิยมอันดีให้กับเด็กนักเรียนและเยาวชนเห็นถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรายังเป็นประธานเปิดโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดฉะเชิงเทราและโครงการจังหวัดฉะเชิงเทราบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนโดยนำหน่วยเคลื่อนที่มาให้บริการประชาชนในพื้นที่ประกอบด้วยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวและส่วนราชการหน่วยงานต่างๆจัดกิจกรรมและให้บริการด้านที่ดินด้านการเกษตรด้านแรงงานให้คำปรึกษาเรื่องกฎหมายปรึกษามาตรการแก้หนี้การตรวจสุขภาพรวมทั้งสวัสดิการและการสงเคราะห์โอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยคณะเหล่ากาชาดจังหวัดได้มอบเครื่องยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคตรวจสุขภาพโดยมีประชาชนในพื้นที่อำเภอแปลงยาวและใกล้เคียงร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากครับ เช่นเดียวกันกับนายรณรงค์นครจินดาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนโดยครั้งนี้มาจัดที่วัดบางกระเบาอำเภอบ้านสร้างครับโดยจังหวัดปราจีนบุรีได้ให้หน่วยงานย่อยออกให้บริการประชาชนที่จำเป็นเช่นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดูแลเรื่องสุขภาพพาณิชย์จังหวัดปราจีนบุรีดำเนินการจัดหาสินค้าอุปโภคบริโภคมาจำหน่ายในราคาถูกสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดปราจีนบุรีร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอประจันตคามจัดทำหมันสุนัขและแมวมีการมอบทุนการศึกษาพร้อมการตรวจเยี่ยมรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ด้วยฮะ